ลูกเขาหมดเลยนะครับในคอกเนี่ยลูกของแม่ตัวนี้หมดเลยเนี่ย ตอนแกซื้อมาแกซื้อติดมากับเนี่ยซื้อติดมากับไอ้ตัวผู้เนี่ยตัวผู้นี่ก็ลูก ของตัวเนี้ย แม่ก็ไม่สูงมากนะครับแต่ให้ลูกดีให้ลูกยาวครับนี่สีแดง เชื่องเลยนะครับ อย่างเชื่องเลยครับเนี่ย แต่แกไม่ได้ทำเขานะวัวไม่ได้ทำเขา เชื่องครับไม่เคยมานะครับไม่เคยมา เห็นเดินหาคนเลย ดู แกมีเปิดอยู่นะครับแกเปิดแบ่งตัวเนี้ยครับ เนี่ยตัวพ่อพันธุ์เอ้ยพอแล้ว เนี่ย พ่อพันธุ์ แกบอกแกจะเอาตัวนี้ออกนะครับ สนใจก็ลองทักมาสอบถามแกดูเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ เจ้าของวัวไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ดูโอ้ ท้ายดำ ตะโหนกตั้งตรงนะครับ ไข่ดำแข้งขาดำ ดู โอ้ สมบูรณ์แบบครับตัวนี้ เอาไปคุมฝูงได้เลยครับ ทรงดีทรงดีทุกตัวเลยครับลูกตัวนี้ เนี่ย แม่ให้ลูกดีครับ ส่วนใหญ่ก็เลี้ยงยืนคอกนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ปล่อย แกไม่ค่อยได้ปล่อยเพราะว่าเขาทำนากันหมดเนาะไม่มีที่ปล่อย ตัดหญ้ามาให้เขากิน ก็มีปล่อยออกไปเดินเล่นบ้าง สวยครับ สวยทุกตัวแดงๆนะครับเนี่ย แดงดี ถ้าใครจะเอาไปคุมฝูงมาขอแบ่งแกได้นะครับ ลูกแม่นี้แหละครับเนี่ย โอ้ชอบตะโหนกวัวตัวนี้มากครับตั้งดีมาก